โอ้ยพี่น้องไม่หยังน้อนี่เอ้ย
พูดไรเลย นี่จะรูปว่านี่
ปาดอันไหนนี่ครับนี่
เฮ้ยเส้นเตือนให้เตือน เฮ้ย
ใส่ได้ตัวใดล่ะได้ตัวใดล่ะ
เฮ้ยตัวนี้นี่นะแก
โอ้ย
โอ้ยนั่นแน่
โอ้ย
แต่งคุณว่าไกลเสด็จพืชจังเนี่ย
ได้ตัวใดล่ะแม่ได้ตัวใดล่ะ รวบเบิ้ง
โต
ฮะ
กูพื้น
โอ้ยพี่น้องนี่อิหยังแดงเครื่องอยู่นี่
แม่จะต้องหัวบ่
โอ้ย
โอ้
บุญบั้งไฟนะครับพี่น้องบ้านตะโกนนะครับ
ยาดี
อำเภอเมืองจันทร์ครับ
ไม้อเมริกา
มา
สร้างมาได้ไง
ของแท้เลยตัวนี้ ได้ตัวใดอ้ายใส่ใส่ไหมเบิ่งตัวเลขเบิ่ง
สามหาครับสามหาเพิ่นมา
ใส่เบิ่งหม่องใดเดียวนี่ใส่ตัวเลขมัน นี่พี่น้องมาแล้วเด้อนี่เบิ่งเอา ที่ว่ามาบอกกันเด้อ
ก็ซื้อแล้วคือเพิ่นซื้อ
นี่บ่ซื้อแล้วบ่ เอ้ย
นี่จุดถูกหนึ่งซื้อหนึ่ง
บ่ มันหมานให้มันหมาน
เป็นถือกรางวัลที่หนึ่งคอยสิส่งไปเที่ยวตาเดือนหนึ่ง
อุ้ยของแท้เลยตัวนี้ ห้อยสีนี่หลอกเบิดถลอกเบิด ห้อยขัดห้อยถูหลายถลอกเบิดแล้วนี่
ยาดีผีบอกยารากไม้ ใช้ทนใช้นาน
เออ เต็มแท่นเหลือเลย
ตั้งแต่เกิดมาเคยเห็นยายสามีไว้
บ่ครับกำลังเคยเห็นนี่แหละ
พากันเห็นแบบ
ครับ เดี๋ยวไปแห่น้ำเพิ่นบ่หั่น
แห่มาแล้วครับ
แห่มาแล้วบ่
มืออื่นเขาขบวนใหญ่เขา มืออื่นเขาแห่มืออื่น
มื้อ มื้อนท่อไหนครับจุด
ท่อสามครับ
แห่พรชัย
มืออื่นไอ้รถแห่พรชัยเขาสิมาแห่คุย
มืออื่นสิพาเล่นพรชัยก่อนแล้วก็
เขาเอิ้นนี่ยังไง คุยไปดิ อ่ะ
ท่านปลัดก็บ่
นี่อีกนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของบุญบั้งไฟบ้านตะโกนนะครับอำเภอเมืองจันทร์ศรีสะเกษนะครับ
อำเภอแล้วหลายงานนั่นเป็นปลัด
ตัวดีตัวดีไอ้เพิ่งก็ใหายไปแล้วเด้อหันน่ะ
เบิ่งเอาน้ำกินเนาะ
เออเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ จังครับจังครับโอ้ยโอ้ย เอาไอ้มันหมานเด้อ
ครับผม
เอาให้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งเวลา นี่ครับพี่น้องเต็มเทนเหลือเนี่ยเลย บักมันนี่บักยังไงเนาะ
ยังไง
เอ้ยถอดบ่ออกเลยเด้นี่บัก
ไผว่าค่อยเมื่อคืนนี่ก็เปิดมาเบิ่งเด้อ เป็นว่าไผว่าค่อยเมื่อคืนนี่ก็เปิดมาเบิ่ง
เออ
ปวดปวดแฟนคลับมาไทย มีลอตเตอรี่มาขายนะ
นี่หาเจ้าละได้นี่
บ่ สิทนเอาบ่นั่นซื้ออีก <laughs> โอ้ย
นี่ก็ไปวันนะ
เอาหมันหมานครับ
ของดีเมืองตะ